วันที่ เก้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ผมอยู่ที่ภูผาเจีย จังหวัดมุกดาหาร สถานที่ก่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชานะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้น ถ้าเกิดเราเอาตัวเลขมารวมกันทั้งวันเดือนปีนะครับ เป็นตัวเลขที่รวมกันเท่ากับ สามสิบหก สามสิบหก ก็คือเลขสามกับเลขหกก็รวมกันเป็นเก้านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ ใครคิดทำอะไรจะมีความเจริญก้าวหน้า เช่นเดียวกันณสถานที่แห่งนี้ สถานที่ก่อสร้างอาคารเพื่อรัชกาลที่เก้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชา ณ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ รูปภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นที่เป็นเสาตอม่อต่างๆ นั้นก็จะเกิดอาคารที่เรียกว่าอาคารสง่างามแล้วก็สมพระเกียรติ ซึ่งก็จะเห็นตามรูปภาพในจอภาพขณะนี้ก็คืออาคาร แปดสิบสี่ พรรษามหาราชาที่จะเกิดขึ้นอีกในเร็ววันไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ณ มุกดาหาร อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชา เก้า เดือน เก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตัวเลขรวมกันสุทธิแล้วเป็นเลขเก้าเพื่อความเจริญก้าวหน้าครับ